สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ครับ ครับ งวดที่แล้วเป็นจังไดเนาะ มีผู้ใดโชคผู้ใดหมานบ่เนาะครับ งวดวันที่ 10 เดือนพฤษภานะครับ เดือนพฤศจิกายนเนาะครับเนาะ ครับ งวดวันที่ 10 เป็นลาวพัฒนาของปู่ขุนเหรอครับ ครับ เอามายืนยันให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นงวดวันที่ 10 นะครับเด้อ ครับ ของเพิ่นก็เข้าแตกสะแตกไส้คือว่าล่ะครับ ของเพิ่นครับ สมฉายาเพิ่นอยู่ ปู่ขุนเนาะครับเนาะ ครับ ขุนเอาแตะเลขตัวดีๆ งามๆ มาให้เนาะ ครับ ของเพิ่นก็เข้า 08 เต็มๆ แล้วครับนี่ครับ ครับ ของเพิ่นให้วิ่งบนล่างนะครับเด้อ ของเพิ่น เพิ่นสิมาในทำนองนี้ครับ ครับ งวดที่แล้วเนาะครับเนาะ งวดวันที่ 10 ครับ 08 ครับ เลขเคียงของเพิ่น เลขวินของเพิ่นก็ 78 นะครับ เลขมันออก 78 ป่ะครับ 78 79 78 เนาะครับเนาะ เลขมันออกตัวใดแล้วครับ โอ้ เลขมันออก 08 ครับ ล่าง 08 เนาะครับเนาะ เลขลาวพัฒนางวดวันที่ 10 แล้วครับ ครับ 79 97 นี่แหละครับ ครับ 08 ของเพิ่นก็เข้าเต็มๆ เนาะครับเนาะ นี่ครับ 08 นะครับเด้อ ของเพิ่นครับ เลขเคียงของเพิ่นก็งามครับ 0 1 2 3 4 6 บ่มีครับ มีแต่ 7 กับ 8 ครับ งามครับ เลข 7 ครับ ครับ วิ่งรูดของเพิ่น 7 ครับ งามแล้วครับเนาะ ครับ ตามต่อครับ เพิ่นว่าให้สั่งมาให้รวยว่าซั่น ชุดนี้ ชุดสั่งให้รวยว่าเพิ่นว่า ครับ เอา ตามต่อของปู่ขุนนะครับเด้อ งวดวันที่ 13 แล้วครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 แล้วครับเนาะ ครับ วันจันทร์ที่ 13 ครับ มารวยๆ นำกันเด้อครับเด้อ มาเบิ่งตัวเลขนำปู่ขุนครับ เพิ่นส่งมาแล้วครับ สำหรับตัวเลขลาวพัฒนานะครับเด้อ ครับ ย้ำเป็นลาวพัฒนา สำหรับโค้งสุดท้ายของปู่ขุนเพิ่นก็ออกไปแล้วนะครับเนาะ ครับ อันนี้เป็นชุดของปู่ขุนนะครับเด้อ เป็นชุดของลาวพัฒนาครับ ครับ เข้ามาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาครับ ครับ ของเพิ่นก็งวดที่แล้วครับ 08 เต็มๆ นะครับเนาะ งวดวันที่ 10 ลาวพัฒนานะครับเด้อ ครับ จะจำสับสนครับ เป็นลาว ลาวพัฒนานะครับ งวดวันที่ 13 ล่ะครับ 13 เนาะครับเนาะ 13 พฤศจิกา 66 แล้วครับ ครับ เอาไปรวยนำกัน งวดนี้ครับ งวดที่แล้วของเพิ่นก็แตกสะแตกซ่ายครับ ครับ เลขของเพิ่นก็มาสูตรเดียวละครับ ครับ บนล่างของเพิ่น เพิ่นสิ บนล่าง บนล่างครับ บนล่างครับ เลขบนเลขล่างครับ บนล่างของเพิ่น เลขวินของเพิ่น เพิ่นมาให้เต็มสูตรเลยครับเพิ่นครับ บ่มีแต่หนึ่งเนาะครับเนาะ เลขวินเด้อครับเด้อ เอาไปจับเบิ่งครับ เลขวินสำหรับปู่ขุน 0 2 3 4 5 6 7 8 9 ครับ เอาไปจับเบิ่งครับ เลขวินเด้อครับเด้อ ครับ สำหรับเลขวินปู่ขุน การวิ่งรูดที่นี่ครับ วิ่งเลยครับ วิ่งรูด วิ่ง ปู่ขุนเพิ่นให้ 6 กับ 3 เด้อครับเด้อ 6 กับ 3 6 กับ 3 ครับ เอาไปจับเบิ่งครับ วิ่งรูด 6 3 ครับ ก็จับคู่มาให้ก็มีซ้ำเก่าล่ะครับ คือเก่าล่ะครับ จับคู่มาให้ครับ จับคู่มาให้ก็ 07 07 23 แล้วก็ 34 34 ก็มี 37 37 37 63 63 83 83 นะครับเด้อ 83 83 ครับ ตัวสุดท้าย 90 90 นะครับเด้อ ครับ สำหรับเลขปู่ขุนก็มี แค่นี้ครับ ครับ ของเพิ่นก็มีบนมีล่างแหละครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ลาวพัฒนาเลยครับเด้อ อย่าจำสับสนครับ งวดวันที่ 13 ครับ วันที่ 13 นะครับเนาะ บนล่างครับ บนล่าง เลขวิ่ง วิ่งรูดนะครับ วิ่งรูด 6 กับ 3 ครับ 6 กับ 3 เนาะครับเนาะ สำหรับเลขวิ่ง เลขวินของปู่ขุนก็จับไปตามนี้แหละครับ ครับ ครับ เลขสามตัวปู่ขุนจับมาให้ ปู่ขุนจับให้มาห้าหาง สามหางครับ สามหาง สามคู่สามหางเนาะครับเนาะ ครับ จับมาให้ก็ 6 0 6 3 ครับ 0 8 0 8 3 0 8 3 4 2 3 4 2 3 ครับ เอา สำหรับเลขปู่ขุน อันนี้เป็นเลขสามตัว เลขสามตัวนะครับเด้อ เลขสี่ตัวก็มีครับ สำหรับเลขปู่ขุนครับ ก็สไตล์ของปู่ขุนล่ะครับ เลขสี่ตัว จับมาให้สองคู่ครับ สองคู่สองหาง 8 2 0 6 3 2063 แล้วก็ 2 0 8 3 2083 ครับ ครับ อันนี้เลขสามตัวของเพิ่น สี่ตัวครับ สี่ตัวครับ เลขสี่ตัว กลมที่นี่ครับ สำหรับเลขปู่ขุนกลมมาให้ เพิ่นกลมมาให้ 43 กลม 43 ครับ เอาไปรวย ไปรวยครับ เอาไปรวยงวดนี้ครับ กับพระเอกของเพิ่นก็ 63 ล่ะครับ ครับ ตัวนี้เป็นพระเอกของเพิ่นครับ ซุมนี้รองหมดครับ ตัวรองแล้วครับเนาะ ครับ สำหรับเลขสามตัวปู่ขุนให้มาก็ 6063 ล่ะครับ พระเอกของเพิ่น เอาไปมาต้อนมาฝากเอฟซีนะครับเด้อ ครับ งามๆ ครับ ให้เอฟซีร่ำๆ รวยๆ งวดนี้ครับ งวดวันที่ 13 นะครับเด้อ ครับ เป็นเลขลาวพัฒนาครับ หวยรายวันเนาะครับเนาะ เป็นของประเทศลาวครับ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ สำหรับผู้ใดเข้ามาแล้วครับ แคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ปู่ขุน ครับ ปู่ขุนเด้อครับเด้อ ครับ หมายเลขโทรศัพท์เพิ่นก็มีครับ ผู้ใดต้องการติดต่อเพิ่นก็ได้ครับ ถามตรงๆ เพิ่นก็ได้ครับ ครับ อ้าว สำหรับเลขปู่ขุนครับ เป็นลาวพัฒนาครับ งามๆ นะครับเนาะ ครับ ครับ เป็นชุดของลาวพัฒนานะครับเด้อ ครับ งวดวันที่ 13 บนล่างเลขเคียงของเพิ่นก็ 0 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ เลขวิ่ง วิ่งรูดเลยครับ วิ่ง 6 กับ 3 ครับ 6 กับ 3 ครับ จับคู่ก็ 07 07 07 23 34 37 36 63 ตัวกลมนะครับเด้อ 63 ครับ 34 ก็กลมครับ 83 นะครับเด้อ ตัวสุดท้ายครับ 83 90 ครับ ครับ เลขเด่นของเพิ่น พระเอกของเพิ่นสามตัวกับ 063 ครับ งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ แคปหน้าจอไว้ครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ครับ ขอเป็นกำลังใจให้แน่ครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของปู่ขุนนะครับเด้อ สำหรับลาวรายวันครับ ครับ เอางามๆ ไปโชคไปหมานนำกันเด้อครับเด้อ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ครับ ขอให้เอฟซีอยู่ดีสำบายครับ อย่าเจ็บ อย่าป่วย อย่าไข้ครับ ครับ มันๆ โชคๆ เฮงๆ ครับ สำหรับแลงนี้ครับ คืนนี้ 2 ทุ่มครับ ครับ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ขอสวัสดีครับ